สวัสดีครับ สวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ เช้ามื้อนี้ครับ15 FC คุณพ่อคุณแม่ครับไปติดตามตัวเลขแนวทางครับ ของปู่โคราชนะครับ เลขในตารางครับ เดินดีมาหลายงวดติดแล้วนะครับเลขในตารางนะครับเข้าตลอดนะครับFC คุณพ่อคุณแม่เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่อง กับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงครับสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปพบไปเจอไปกับนมัสการปู่โคราชพร้อมๆกัน พร้อมกับตัวเลขแนวทางกับเลขในตารางกับ 16 ตุลาคม 2566 ว่าปู่โคราชสิได้ตัวใดมาฝากมาตอน FC ทางช่องกันครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
จ้ะเจริญพร
ค่ะ มาติดตามเลขนี่ละปู่เลขตารางเฮ้านี่ละค่ะปู่ IFC เบิ่งเอาเด้อนะคะ ตารางนะคะ
ในตัวเก่า
เขา 02นะคะ เขาทั้งชุดเด่นนะคะ อันนี้เป็นชุดเด่นปูเด่นให้2นะคะ อันนี้ชุดร่องชุดร่องกับเขาอีกตารางร่องตารางนะคะ คือมันเป็น2สูตรนะคะ FC ต้องเลือกเบิ่งเอาว่าสิมักสูตรใดนะคะ มื้อนี้มาติดตามให้นะคะ งวดวันที่16 นะคะ
วันนี้ได้ตัวเก่าคือเก่า
ในตุกเก่าว่าสันปูว่า
เลขลงท้ายด้วย2เลย
อ๋อค่ะปู มาเบิ่งน้ำกันนะคะ
ลงท้ายด้วย2คือเก่า
ค่ะ
เขียนผิดแล้วเห็นบ่
ให้ปูเขียนก่อนค่ะ FC เดี๋ยวปูสิหลง
<laughs>
<laughs> บอกไปนำลงไปนำเลยค่ะ FC
ตารางแรก
ค่ะ
ได้ตัวเก่า
ปูสิเฮ็ดออกมาแล้วก็มาคัดใส่เลขเด่นปูนะคะ FC เนาะ
ตารางแรกตารางที่2
ค่ะ
ตัวเก่า
ของปูอาจสิเขียนตัวบ่ใหญ่เด้อปูเด้อค่ะ FC เดี๋ยวฉบับจังสิเขียน
ตารางที่ 2
ลอกใส่กระดาษฉบับให้เนาะ
เลขเด่น เด่นงวดนี้นะ เลขเด่นคิดง่ายๆ7กับ9บวกกันเป็น6เนาะ7 8เลขเด่นวันนี้มี2ตัวเด้อ
บนบ่คะบนล่าง
บน วันนี้เลขล่างบ่มีเลขดับสักตัวมาได้ทุกตัวเลยเลขล่าง
โอ้
วันนี้บนดับ4ชุดเด่นเนี่ยเด่น6กับ7มาอย่าบอกเราจะมาคู่กัน
มาได้ทุกตัว <laughs> อย่าบอกนะว่าจะมาคู่กันติปู
เอาเลขตารางมันชอบมาคู่กันนะ นี่เคยดูงวดที่สี่มันจะเป็นจังไดจะมาคู่กันจะเดินนำก้นกันบ่คือเอาบ่ มันจะมาคือกันบ่
เด่นบนคือ6กับ7
จับคู่ตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้
ค่ะ เดี๋ยวฉบับจะเขียนแยกให้นะคะ FC ยังสิเข้าใจเนาะ
นั่นล่ะ761เด่น6กับ7เด่น6กับ7ยืมสูตรมาก่อนไหนล่ะ นี่คือมานำกัน ลงมานำกันนี่ตัวเด่นตัวหนึ่ง ตัวเด่นชนกัน ตัด62ออก51ออก51ออก เหลือเด่น6กับ7ก็จะเหลือ ดับอีหยังวงเงิน2เนาะ
ค่ะ
เหลือเด่นอยู่แค่นี้เด้อ ถ้าวงตัวนี้เหลืออยู่นี้2นี่จะเป็นตัวกันไว้ดับ2
ค่ะ
ดับ2ล่างบนแต่ว่าต้องมาขาหนึ่ง ชุดเด่นมีอยู่4หาง
สรุปว่าเหลือ อยู่4คู่บน เอาหน้ารุ่นงามอยู่ค่ะ FC งาม
60 61
มี 60
70 71
60 61 70 71 72บ่ปู70 71แล้วก็72อันนี้สำหรับชุดนี้
ชุดกัน ชุดนี้จะเป็น มันเลขมันสองสูตรสูตรกันสูตรบ่กัน
ค่ะ
ตัวนี้เด่น
ชุดเด่นกับชุดกันเบิ่งดีๆนะคะ FC
ตัวนี้เด่น4กับ0
ค่ะ เด่นตัวเดียวเด่นอย่างนี้ปูบน เด่น6
ลอง 7
เดี๋ยวจังแคปหน้าจอด้วยค่ะ FC เด้อเดี๋ยวฉบับเขียนตามปูให้อยู่ค่ะ เลขตาราง เงินล้านเงินแสนเงินหมื่น
นะผมมักจับคู่ให้ก็จับเอาแต่ตาราง
ค่ะ
เพราะมานำกันได้หมดมาเดี๋ยวนี้ไหม
ค่ะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะปูเนาะ อันนี้เป็นชุดร่องเนาะบัดเนาะปูเนาะ
ลองเดินดีก็ศูนย์
ชุดร่องนี่งวดก่อนเขาสูงวดเลยเนาะปูเนาะตั้งแต่ได้ลงคลิปมา ชุดร่อง ชุดใหญ่เฮากับเขาคือกันค่ะ FC
เพราะมันรุดชุดนี้ก็จะไปชุดนี้มันมาชุดบรุษตัวชุดนี้ก็จะมาชุดนี้
อ๋อก็คือก็เลยกัน FC ต้องเลือกเบิ่งติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆ
ตัดออก
ตารางสูตรร่องมี2 3 4นี่บ่ปู
ตัวเก่า
2 3 4 8 9 0
เนี่ยตัวเก่าแต่เลขเด่นบนให้ตัวเก่า
ค่ะ โอ้ได้ตกเก่าทั้งสองตัวนี้
มันลักสองคือเก่าเด้
ค่ะ
<laughs> มันก็เลยได้เลขตัว
ก็เลยได้เป็นตัวเก่า
เลขลักสองตัวเก่ามันก็เลยได้ตัวเก่า
โอ้แต่ว่างามอยู่เด้อ
แต่ ว่าเลขเด่นบ่คือเก่า
บ่หนูมักนำอยู่ปู เป็นตามาได้ทั้งสองชุดเลย
คือบ่เขียนเลขเด่นลงนั่น
ใส่เลขเด่น
นั่นเนี่ย
ปูเด่น6เนาะ
6กับ7เนี่ยเขียนไว้
เด่น6กับ7แต่ว่าเน้น6เนาะ
6กับ7
เด่น6กับ7ใจเย็นเด้อค่ะ FC
วันนี้บนดับ4วิ่งลงล่างครับสงสัย
ตัวนี้ชุดนี้เด่น
นี่วงไว้
4กับ0บ่ค่ะ เด่นสุดๆคือ
วงไว้สี่หางเหมือนเดิม
มี38
ยืนตัววงอ่ะ
มี38 48 29 49 20แล้วก็30
วงไว้สองตัวสามวงไว้สี่ตัวเหมือนเดิม
วงไว้4ตัวเหมือนเดิม อันนี้วงไปที่70กับ71แม่นบ่แม่น 1 48 49
048 49
20 30 ตัวเด่นเลยค่ะ เด่น
เดือนที่สี่
เด่น4อ่ะค่ะ FC เตรียมแคปหน้าจอค่ะ เรียบร้อย อ่ะที่เอางวดเก่างวดใหม่ไปเบิ่งเทียบกันเบิ่ง
เรียบร้อย มันได้เลขตัวเก่ามันแต่ว่าลักเลขมันบ่ตกบ่ไทยตัวเก่า
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องสักครู่ด้วยค่ะเด้ออ่ะ FC แคปหน้าจอไว้นะคะ รอบเก่ากับรอบใหม่นะคะ เบิ่งวันที่ให้ดีนะคะ ที่เด็ดของเฮาเลขในตารางเด้อค่ะเด้อยังบ่พลาดตั้งแต่ปูปล่อยลงคลิปนะคะให้ทางช่องนะคะ ทางทีมงานเฮานะคะยังบ่ทันละพลาดนะคะ ยังเดินดีมาสู่งวดบ่มักที่ปูจับคู่ให้ก็คือให้ FC เอาไปจับคู่เองนะคะ ได้ในตารางเลยนะคะเนาะหลายคนสิถามว่างวดเก่ากับงวดใหม่เลขในตารางคือกัน คือเป็นตัวเก่า เพราะว่าเลขหลักหน่วยบนลงท้ายด้วย2เหมือนเดิมนะคะ ก็เลยได้เป็นเลขตารางตัวเก่า เพราะว่าสูตรนี้เฮ็ดออกมานะคะ ได้แบบนี้เด้อค่ะเด้ออ่ะพิจารณาเบิ่งแนวทางของปู่โคราชนะคะ สำหรับเด่นนะคะ สูตรแรกเด่นไปที่6นะคะ สูตรร่องนะคะ เด่นไปที่4เด้อค่ะเด้อเบิ่งให้ดีนะคะ อย่าเลื่อนผ่านคลิปสิได้เข้าใจในแนวทางนะคะเนาะ เอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะกราบขอบบุญขอบคุณปูนะคะ ที่แบ่งปันนะคะ แนวทางนะคะให้ FC แฟนคลับทางช่องนะคะได้มีโชคมีลาภค่ะ สาธุค่ะปู
เฮงๆรวยๆ